สวัสดีค่ะ จะมาเล่าถึงประสบการณ์อีกแล้ว เมื่อกี้ที่เดินเข้ามาสังเกตไหมคะว่าอาจจะเดินแปลกๆ เดี๋ยวเดินมาให้ชมอีกทีนะคะ จากทางด้านโน้นเดินช้าๆ แล้วก็อาจจะเอียงๆหรือเปล่า <laughs> มีเพื่อนหลายคนเลยค่ะ ที่ว่าทำงานทางด้านการนวด แล้วเขาเคยเล่าให้ฟังว่า ถ้าเผื่อลูกค้าเดินเข้ามาในร้านเนี่ย ก็จะรู้อยู่เลยว่า เห็นชัดเจนเลยคนเนี้ยปวดตรงไหนตรงไหนตรงไหนอะไรยังไงก็เก่งนะคะ และที่ดิฉันเดินเข้ามาเมื่อกี้ ถ้าคนที่นวดอยู่เนี่ยก็จะรู้เลยว่าปวดตรงไหนหรือเปล่า ยืนก็แปลกๆใช่ไหมคะ จะเล่าประสบการณ์ที่ประสบตอนนี้เลย ถึงเวลาแล้ว ความจริงอายุแล้วก็ ก็ ก็ไม่ไม่วัยรุ่นแล้วนะ <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วเส้นสายกล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ย ถ้ามันแบบก้มผิดที่เคลื่อนผิดท่าเนี่ย มันก็จะทำให้เกิดการอย่างเช่นอักเสบหรือว่าแป๊บปวดขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย สิ่งที่เราเป็นตอนนี้ก็คือปวดช่วงจะว่าก้นกบก็ไม่เชิงค่ะ สูงขึ้นมาหน่อย แล้วก็รู้สึกว่าทางด้านซ้ายตรงนี้ ตรงเอวนี่ค่ะ ไปทำอะไรมา เพราะอะไร ก็คือก้ม ก้ม แล้วก็ยกของขึ้นมาเนี่ยค่ะ มันก็เลยยอกไปเลย เรียกหลังยอกเนาะ อ่ะ ช่วงตอนตรง ตรงนี้ ตรงนี้ไม่ ไม่ปวดนะคะ แต่ปวดตรงนี้ ก้มมาแล้วก็เดินก็น่าที่จะเป็นที่ยกของหนักอันนั้นทางด้านซ้ายหรือเปล่าหรือกลับกัน เพราะว่าเคยเล่าให้ฟังเหมือนกันว่าจับกล้องเนี่ยยกถ่ายด้านนี้ แต่กลับปวดตรงนี้ ดูสิใช่ไหมคะ ถ้าอายุมากกัน เพิ่มขึ้นมาตามลำดับเนี่ย จากเพื่อนเนี่ยที่เคยคุยกันเรื่องไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่อะไรอย่างเงี้ย อายุมากมาสิ่งที่จะมานั่งคุยกันก็คือ กินยาหรือยัง <laughs> หรือว่า เอ้ย ตอนนี้เต็งกินยาอะไรบ้าง เป็นโรคอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นจะมี topic การคุยที่แตกต่างกันไปแล้ว แล้วแต่วัย แล้วแต่อายุ อยากจะพูดถึงว่า ในเมื่อว่าปวดตรงเนี้ยมีวิธีการอะไรยังไง ซึ่งโดยส่วนตัวแล้ว จากว่าที่เคยฝึกมาก่อนหน้านี้ นะคะ ก็จะเป็นการที่ฝึก ดูลมหายใจ อยู่กับลมหายใจ สังเกตการเคลื่อนไหวของร่างกาย ของตัวเราเองเนี่ย แล้วก็เราก็จะรู้ว่า เอ่อ อย่างเช่นที่ตอนนี้ปวดเนี่ย ปวดตรงไหนแน่ แล้วถ้ามันปวดขึ้นมา เราจะต้องมีวิธีการรับอะไรอย่างไร ให้รู้กับการเคลื่อนไหวของตัวเองแล้วเนี่ย มันความคิด มันก็จะเคยชินในการที่จะอยู่กับการเคลื่อนไหวของร่างกายเราเอง เพราะฉะนั้นก็จะเป็นการป้องกันได้ อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยที่ว่าเราจะไม่รู้สึกเจ็บหรือทำตรงนี้ให้มันเจ็บเพิ่มมากขึ้น เพราะว่าเราค่อยๆเป็นค่อยไปแล้วค่อยๆเคลื่อนหลัง แล้วเราก็ค่อยๆนั่งลงไปในลักษณะนั้น เพราะฉะนั้นอันนี้มีประโยชน์มากเลยในการที่เราเคยฝึกมานะคะ ว่าเอ่อ ถ้าเผื่อว่ากายเคลื่อนไหวอะไรยังไง และความคิดของเราก็อยู่กับไอ้ตรงนี้ด้วย แต่ถ้าในลักษณะ ว่าถ้าเรามาปวดตอนนี้ แล้วเราเพิ่งจะมาเริ่มฝึก คิดว่าเป็นไปไม่ได้แน่นอน นะคะ เพราะว่ามันเจ็บ ในการที่ว่าเราเจ็บหรือเราป่วยเนี่ย แล้วเราจะมาฝึก ในขณะนั้นเนี่ยยากมาก ความคิดเนี่ยมันจะอยู่กับไอ้ตรงตรงที่ปวดตรงนี้ แล้วเมื่อได้ความคิดอยู่ตรงนี้แล้วมันก็จะนึกถึงแต่ปวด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 อยู่ตลอด ที่เรายืนอยู่ตรงเนี้ย ถ้าเราไม่เคยได้ยินมาเลยหรืออะไรยังไง แล้วก็มีความรู้สึกว่ามันก็เป็นปกติธรรมดาอยู่แล้ว ตัวไปไหน นะคะ ความคิดเราก็จะอยู่ตรง ที่ว่าเราอยากจะเป็นอยากจะคิดถึงในสิ่งนั้น เพราะฉะนั้นแล้วมันก็เหมือนความจริงถ้าไม่รู้มาก่อนเนี่ยมันก็ไปด้วยกันแต่ความจริงแล้วมันไปด้วยกันก็จริงแต่มันไม่ได้ไปด้วยกันก็คือว่าถ้าเราเดินไปอย่างนี้แต่ความคิดเราสามารถที่จะไปอยู่ที่ตลาดได้ไปอยู่ที่บ้านเพื่อนได้หรืออะไรยังไงนะคะลองสังเกตดูกันแล้วกันในในที่เราพูดถึงมาเมื่อตะกี้นี้ ตามที่เราได้เคยได้ยินบ่อยๆอยู่แล้วนะคะว่ากายกับใจเนี้ย มันแยกกัน แยกกันในลักษณะไหนอะไรอย่างไร อย่างที่เราปวดตรงนี้ใช่ไหมคะอันนั้นความจริงแล้วมันก็เป็นที่ ร่างกายเรามันไม่ได้ปวดที่ใจ มันไม่ได้ปวดที่ความคิด นะคะ ในส่วนนั้นในเมื่อมันแยกกัน แล้ว ก็ได้ยิน กันแล้วอยู่ว่าบางทีแล้ว ให้กายป่วยอย่างเดียวแต่ใจอย่าป่วย เป็นยังไงถ้าเผื่อว่า ยังไม่เคยเข้าใจในจุดนี้นะคะ ในเมื่อรู้สาเหตุ ในเมื่อเรารู้ว่ามันไม่ได้เป็นอย่างอื่นนะคะความกังวลการที่เราคิดเลยเถิดไปเราปรุงแต่งไปหลายอย่างเลยเราอาจจะเป็นอย่างงู้นเราอาจจะเป็นอย่างนี้ แล้วเวลาตอนหลับก็คิดมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่า มันจะเป็นอะไรมาก หรือเปล่านะคะเกิดความกังวล แต่ว่าในลักษณะถ้าเราเคยฝึกมา เราก็จะรู้นะคะอย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นความกังวลเนี่ยเราจะไม่มี ในสิ่งที่เราทำก็คือเราจะรักษา ไม่ให้มันไป เอ่อเจ็บไปมากกว่านี้คือไม่ยกมากกว่านี้ แล้วก็ต้องตระหนักให้รู้แล้วก็จำให้แม่นๆเลยและอย่าประมาทเลยและอย่าทำอีกเพราะว่ามันก็จะจะเจ็บอีกแล้วก็ในจากที่ว่าเราคิดว่าเออมันไม่เป็นอะไรแต่ว่าถ้าเป็นหลายๆครั้งหลายๆครั้งมันก็อาจที่จะสะสมและเรื้อรังหรือเป็นอะไรที่มันมากกว่านี้ เจ็บกายป่วยตรงนี้ถ้าเผื่อว่าเราฝึกมาตั้งแต่ ไหนแต่ไรแล้วนะคะว่าเจ็บตรงนี้แต่ว่าในความรู้สึกและจิตใจแล้วก็ยังแจ่มใสอยู่แล้วก็เข้าใจดีว่ามันเกิดจากอะไรเพราะฉะนั้น เราก็รักษาไปตามอาการนะคะแล้วมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็จะ บอกตัวเองว่าแล้วอย่าทำอีก <laughs> ไม่ว่ามันจะ จำเป็นมากน้อยแค่ไหนอะไรยังไงเพราะมันไม่คุ้มกันเลยจะทำให้เรา ไม่สามารถที่จะ ทำอะไรได้มากกว่านี้นะคะ ถ้าเผื่อไม่เคยฝึกมาเลยนะคะทางด้านดูความเคลื่อนไหว กายของตัวเอง อยู่กับลมหายใจ อยู่กับตัวเอง แล้วก็เข้าใจถึงเหตุถึงผล ว่าเป็นยังไงก็ต้องแก้ แล้วก็ระวังถึงในจุดนั้น ถ้าไม่เคยฝึกมาเลยเนี่ย มันก็จะแย่ และแย่มากน้อยแค่ไหน แย่น้อยก็คือเราเข้าใจนะคะว่าเป็นกระบวนขั้นตอนอะไรยังไง แต่ว่ามันก็จะเป็น เอ่อมากถ้าเผื่อว่าเราเป็นอย่างนี้ และเราไม่เคยที่จะสังเกต ความรู้สึกของตัวเองเลย และเราไม่เคยที่ เข้าใจว่าทุกอย่างมันมีเหตุที่มา แล้วก็เข้าใจว่ามันแยกกันนะ ระหว่างที่เราปวดที่กายแล้วก็ที่ใจ ถ้าเผื่อว่าเรา ความคิด เอ่อได้แต่กังวลถึงตรงที่ปวดว่ามันเป็นอย่างอื่นหรือเปล่า อย่างงู้นอย่างนี้มันอาจจะเป็นเอ่อเนื้องอกก็ได้นะ โอ้มันอาจจะเป็น อะไรก็ได้ค่ะ โรคเรื้อรัง เอ่อร้ายแรงที่เผื่อว่าเราคิด แค่คิดเนี่ยเราก็ไม่สบายใจแล้ว และในเมื่อว่าถ้าเราไม่สบายใจใช่ไหมคะ เราอาจจะ เอ่อกินน้อย เราอาจจะทำอะไรอย่างอื่นโดยที่ใจไม่ได้อยู่ในสิ่งนั้น อาจจะทำให้ล้มหรือว่าไปสะดุดหรือเป็นอะไรยังไง คือว่ามันอาจจะทำให้ เอ่อเหตุการณ์หรือสถานการณ์เลวร้ายลงจากการที่เรากังวลทั้งๆที่มันไม่ใช่และมันไม่จำเป็นเลยที่เราจะต้องกังวลจนถึงขนาดนั้น ในอนาคตเราก็ไม่รู้เลยนะคะว่า จะเกิดขึ้นอะไรกับชีวิตตัวเราบ้าง ซึ่งเราก็ได้เห็นได้ยินได้ฟัง จากคนรอบข้างมาแล้วมากมาย ในสิ่งหนึ่งซึ่งอาจจะทำให้ ท่านที่ไม่เคยได้นึกถึงในจุดนี้เลยเนี่ย ก็อาจจะ สะดุด ในความคิด เริ่มต้นฝึกตอนนี้ก็ไม่สายไปนะคะ แล้วก็ยิ่งทำได้เร็วมากเท่าไหร่ก็จะช่วยตัวเอง ได้ง่ายเพิ่มมากขึ้น และถึงแม้ว่าไม่ใช่ตัวเราเองที่จะ เอ่อ เผชิญประสบกับเหตุนั้นๆ ซึ่งว่าถ้าเราได้ฝึกตรงนี้แล้วเนี่ยอยู่กับตัวอยู่กับกายอยู่กับใจของเราเนี่ยนะคะ เกิดสิ่งร้ายๆ เกิดโรคร้ายๆ กับคนรอบข้างเรา ไม่ว่าจะเป็น สามี ลูกหลานหรือว่าเป็นเพื่อนรักหรือว่าคนรอบข้างในทั่วๆไปเนี่ยนะคะ มันจะทำให้เราเนี่ย สามารถรับกับสถานการณ์นั้นได้ดี โดยที่เรา ไม่ทรุดลงไป มากกว่าสถานการณ์ที่เป็นหมายถึงว่า เราอาจจะสูญเสียคนรักไป ใครคนใดคนหนึ่งไป มันจะทำให้เรายังคงอยู่ได้โดยที่มีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์เพราะว่าเราตระหนักถึงอยู่แล้วในส่วนนั้นและเราได้ฝึกไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วนะคะ อย่างนี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่ชมมาจนถึงท้ายนี้ ในสิ่งใดสิ่งไหน นะคะด้วยความรัก ก็สามารถที่จะเริ่มต้นได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยก็คือการฝึกที่จะอยู่กับตัวเองดูแลตัวเอง ฝึกอยู่กับลมหายใจ กับการเคลื่อนไหวของตัวเอง เป็นฐานสำคัญ และเมื่อเกิดที่ในสิ่งที่เอ่อ เราไม่คาดหวังจริงๆเนี่ยเราก็จะได้ รับมือกับสถานการณ์นั้นได้ขอบคุณมากค่ะที่ได้ฟังมาถึงตรงนี้อะไรที่นำไปใช้ได้ปรับใช้ได้และทำให้ตัวเองมีกำลังใจมี จิตใจที่ดีขึ้นก็ เป็นกำลังใจให้อยู่ทุกเวลาค่ะสวัสดีค่ะ